หนิงปณิตาสวยและแกร่งมาก ประกาศจุดยืน ไม่มีใคร ไม่เจ็บเท่า ไม่มีเงิน ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆสำหรับหนิงปณิตา ซุปตาตัวแม่ และเจ้าของฉายานางร้ายหน้าเหวี่ยง ที่เพิ่งจะผ่านมรสุมดราม่าชีวิตคู่ครั้งใหญ่มาแบบสดๆร้อนๆ เมื่อล่าสุดค่ะบนช่อง ติ๊กต็อก ของหนิงปณิตาได้มีการแชร์คลิปวิดีโอสั้นๆ แต่ชัดเจนมาก ว่าตอนนี้หนิงปณิตายังคงมีกำลังใจที่ดี เข้มแข็ง และมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตแบบสุดๆทั้งนี้ก็เพราะว่าเนื้อหาในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะ เป็นโมเมนต์ขณะที่เจ้าตัว พูดถึงการมีเหตุผลที่ต้องใช้ชีวิตต่อไป แม้กำลังเผชิญหน้าอยู่กับความทุกข์ พร้อมระบุแคปชั่นเด็ดโดนใจไว้ว่า โตมาถึงเข้าใจการไม่มีใคร ไม่เจ็บเท่าไม่มีตังค์
คนเรานะคะจะทุกข์จะเศร้าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ชีวิตต้องทำงาน เพราะยังไงชีวิตเราต้องเดินหน้านะคะ เงินจะทำให้เรา smooth วันนี้คำเนี้ย ในยุคสมัยเนี้ยยังไงก็ต้องใช้ ไปทำงานค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ